แม่นางสางแค้น ตอนที่ยี่สิบแปด ขุดขุดขุดน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก ทำไมถึงมีแต่ทองคำเต็มไปหมดเลย ข่ายอิน เจ้าเปรียบเสมือนบุปผาอันงดงามของอาจารย์จริงๆ อาจารย์ ท่านไม่ต้องประจบประแจงผู้อื่นถึงเพียงนั้นได้หรือไม่ ช่างน่าคลื่นเหียนยิ่งนัก เย่ตันเฟิงถือถุงผ้าใบใหญ่ กำลังเหน็ดเหนื่อยกับการนำเอาทรัพย์สมบัติยัดใส่ถุงจนเต็ม ทางหนึ่งปลายตาค้อนไปยังอาจารย์ ซึ่งกำลังตาโตเพราะสมบัติ อีกทางหนึ่งก็นึกแค้นชายหนุ่มที่ทำท่าเอ้อระเหยลอยชายอยู่ด้านข้าง ล้วนเป็นเพราะท่านใช้เงินราวกับเบี้ย ทำร้ายจนพวกเราต้องมาช่วยท่านขุดสมบัติที่นี่ ไม่ได้เป็นเพราะข้าสักหน่อย ชายที่เคยได้รับฉายาว่าเจ้าอสูรโต้แย้งด้วยสายตาบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ใบหน้ายังมองดูสุภาพอ่อนโยนเช่นเคย ลองคิดถึงเงินที่อาจารย์เจ้าแบ่งให้แก่ลูกน้องทั้งหลายของข้าเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวสิ ยังมีเงินที่บริจาคช่วยเหลือผู้คนตามรายทาง รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวยาที่ราคาแพงพวกนั้นอีก เงินพวกนี้ไม่ได้ใช้ลงบนตัวข้าแม้แต่น้อยนะ ไม่จริง ล้วนใช้ลงบนตัวเจ้านั่นแหละ หมอเทวดาเร่งยัดสมบัติเหล่านั้นใส่ถุงมือเป็นระวิง แต่กระนั้นก็ยังมิวายสอดปากโต้แย้ง เพื่อให้คนของสมาพันธ์ปีศาจไม่ไล่ล่าสังหารพวกเรา นอกจากข้าใช้บุญคุณในอดีต ไกล่เกลี่ยเรื่องของพวกเจ้ากับพวกเขาแล้ว ข้ายังรับปากพวกเขาว่า เจ้าฆ่าคนไปมากเท่าไร พวกเราจะช่วยเหลือคนมากเท่านั้น เพื่อเป็นการชดใช้ให้ ไร้สาระ พวกเขาไม่ใช่สังหารคนมากมายเช่นกันหรอกหรือ ข้าไม่อยากจะรับน้ำใจของพวกเขาหรอกนะ คำพูดของเจ้าขายอินสร้างความไม่พอใจให้แก่คนทั้งซ้ายขวา เห็นพวกเขาวางของในมือลง ลุกขึ้นล้อมเขาไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ลงมือบีบนวดมือเท้าเขาเป็นการใหญ่ แม้สีหน้าท่าทางจะเต็มไปด้วยความปรารถนาดีและสนิทสนมชิดใกล้ ทว่าความจริงกลับแอบใช้พลังภายในถึงเก้าส่วน หยุดนะ พวกเราห่วงใยในตัวท่านหรอกนะ เจ้าเด็กคนนี้ทำไมยิ่งนานวันยิ่งไม่น่ารักเอาเสียเลย ใช่แล้ว ยิ่งนานวันยิ่งไม่เชื่อฟังเสียด้วย เย่ตันเฟิง อาจารย์เจ้าว่าข้าคนเดียวก็พอแล้ว เหตุใดเจ้าต้องคอยช่วยผสมโรงด้วย สีหน้าสุภาพอ่อนโยนของชายหนุ่มมาลายหายวับไปกับตา สายตาสาดประกายดุร้ายอำมหิตคล้ายในอดีตขึ้นวูบหนึ่ง ทว่าสตรีที่อยู่ตรงหน้ากลับไม่รู้สึกเกรงกลัวสักนิด ค่อยๆล้วงหนังสือสัญญาออกมาจากอกเสื้อ หยิบไข่มุกราตรีเม็ดเท่ากำปั้นขึ้นมาเม็ดหนึ่ง ส่องไปที่ตัวหนังสือบนสัญญาให้เขาเห็นชัดๆ อ่านดูสิ เมื่อคืนวานท่านเพิ่งจะเขียนเสร็จ ในนี้ระบุว่า ต่อไปจะไม่แผ่เสียงใส่ข้า ท่านคิดจะบิดพลิ้วกระมัง เจ้าข่ายอินเบือนหน้าหนีพลางสบถอย่างหงุดหงิดไฉนเขาจึงโง่งมเลือกติดตามสตรีนางนี้มาตั้งแต่แรกนะ ตันเฟิงเอ๋ยอย่าไปรังแกเขาเลยเจ้าไม่สังเกตหรอกหรือว่ายิ่งเวลาผ่านไปอารมณ์เขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเป็นลำดับกล่าวให้ชัดๆก็คือเขาต่อต้านเสน่ห์ของพวกเราไม่ได้นั่นแหละ ที่ถูกคือเจ้าเด็กน้อยแซ่เจ้าคนนี้ได้กลายเป็นคนในครอบครัวของพวกเขาไปแล้วดังนั้นจึงเริ่มมีนิสัยโอนอ่อนผ่อนตามปล่อยวางในทุกสิ่งคล้ายคลึงพวกเขามากขึ้นทุกที อาจารย์หางตาท่านเพิ่มรอยย่นอีกเส้นหนึ่งแล้วนะ เจ้าขาอินเลียนแบบคำเรียกหาของเย่ตันเฟิงแม้น้ำเสียงจะฟังดูอ่อนน้อมถ่อมตนแต่กลับใช้คำพูดเจ็บแสบย้อนถามชายซึ่งอายุมากกว่าตนหนึ่งเท่า ขอเรียนถามสักคำว่าชายชราซึ่งเปรียบเสมือนบุปผาที่ร่วงโรยเหี่ยวเฉานั้นมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจตรงไหน มากมากไปแล้วตันเฟิงเขาว่าข้า ข้าไม่อยากจะสนใจพวกท่านทั้งสองแล้ว เย่ตันเฟิงโบกมือให้อย่างเอือมระอา ยกถุงขึ้นพาดไว้ด้านหลังพลางเดินออกจากขุมสมบัติอันมีอาณาเขตกว้างขวางกว่าหนึ่งไร่ ข้าออกไปก่อนนะ บนพื้นวางเกลื่อนไปด้วยทองคำมากมายจนนางเดินไม่ค่อยสะดวกทันใดนั้นน้ำหนักที่พาดบนบ่าพลันหายวับไป เป็นเจ้าขายอินแย่งถุงไปแบกเอาไว้เองพลางถามว่า ต่อไปพวกเราจะไปที่ใด ถามอาจารย์สินี่เขายังไม่หยุดขุดสมบัติหรือ ปล่อยเขาไปเถิดสมบัติที่ฝังอยู่ใต้ดินต่อให้ขุดทั้งชาติก็ไม่มีวันหมด รอข้าด้วย หมอเทวดารีบวิ่งติดตามมาพลางออกความเห็นว่า ก่อนจะปรึกษากันว่าจะไปไหนพวกเราสมควรหาสถานที่สักแห่งจัดการงานแต่งของพวกเจ้าให้เรียบร้อยเสียก่อนเถอะ เย่ตันเฟิงและเจ้าข่ายอินได้ยินเช่นนั้นก็มองหน้ากันอย่างยิ้มแย้มไม่ตอบอะไรเพียงแต่จูงมือกันเดินคลอเคลียออกไปจากขุมสมบัติ ด้านนอกท้องนภาแจ่มกระจ่างดูสดใส หลังจากเดินผ่านป่าไม้รกชักก็มาถึงไหล่เขาที่ไร้ชื่อแห่งหนึ่งณที่นั้นเห็นได้ชัดถึงดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าซึ่งกำลังส่องสว่างเจิดจ้าลงมาอย่างโลกมนุษย์ เจ้าข่ายอินรู้สึกจิตใจปลอดโปร่งโล่งสบายยิ่งนักไม่เคยรู้สึกพึงพอใจเช่นนี้มาก่อน แม้กระทั่งทิวทัศน์ที่เรียบง่ายธรรมดายังดูงดงามจับใจ เขาหันหน้าไปมองสตรีที่ด้านข้าง ใบหน้าสุขุมเยือกเย็นของนางยังดูเฉิดฉันผ่องแผ้วเสียยิ่งกว่าแสงสว่างอันร้อนแรงเสียอีก พวกเราแต่งงานกันเถอะ เขาก้มหน้าลงอย่างอดใจไม่ได้ จุมพิตเบาๆไปบนริมฝีปากนางคราหนึ่ง นางพยักหน้าอย่างยิ้มแย้ม หันไปกล่าวต่อหมอเทวดา ซึ่งกำลังยืนยิ้มแย้มหน้าตาสดใสเบิกบาน อยู่ที่ด้านหลังว่า อาจารย์ พาข้าและข่ายอินกลับบ้านเถิด ข้าจะแต่งงานกับเขา ตกลง ฮ่าฮ่าฮ่า ชายวัยกลางคนหัวเราะร่า พวกเขาทั้งสามล้วนสูญเสียคนในครอบครัวไปจนหมดสิ้น มีชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่บนโลกใบนี้ ทว่าในวันนี้พวกเขาได้มารวมตัวอยู่ด้วยกัน น้ำใจไมตรีที่มีต่อกันนั้น ผลิบานจนสนิทสนมกลมเกลียว เสียยิ่งกว่าคนในครอบครัวเดียวกัน บ้านของพวกเราอยู่ที่ใดหรือ เจ้าขาอินถามอย่างมีความหวัง หมอเทวดาเอ่ยปากตอบอย่างเบิกบานใจ ทุกๆที่บนแผ่นดินนี้ก็คือบ้านของพวกเรานั่นเอง เย่ตันเฟิงกระพริบตาปริบๆเป็นเชิงเห็นด้วย นางสาบานกับตัวเองว่าจะใช้ความรักที่มีอยู่ทั้งหมดในหัวใจ ทำให้เขาตระหนักว่าการเลือกวางมือจากความแค้น แล้วติดตามนางและอาจารย์ ออกร่อนเร่พเนจร ไปทั่วทั้งสี่ทิศ เพื่อช่วยเหลือทำทานแก่คนยากไร้ ทำให้ทุกๆที่บนโลกคือบ้านอันแสนสุข เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ขอต้อนรับท่าน ข่ายอิน จบบริบูรณ์แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันเรื่องต่อไป